อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะนี่เป็นครั้งแรกที่ดูดไขมันเราก็ต้องมั่นใจศึกษามาเป็นประมาณอย่างน้อยๆเกือบปีแล้วเนี่ยสวัสดีค่ะชื่อชัญญพักนะคะชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ ส่วน part บนค่ะก็จะมีพุงมีหน้าท้อง <laughs> มีเอวมีนมน้อยมีปีกหลังนะคะแล้วก็ดูดเหนียงดูดแก้ม ส่วนตัวเป็นคนที่แบบคือทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาข้อมูลและงานวิจัยอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะว่าเราก็ต้องมันนี้เป็นครั้งแรกที่ดูดไขมันเราก็ต้องมั่นใจว่าโอเคเราเรามีข้อมูลเพื่อที่จะสนับสนุนการตัดสินใจแล้วข้อมูลที่ศึกษามาเป็นประมาณอย่างน้อยๆเกือบปีแล้วเนี่ยลองส่องดูมาตลอดอะไรเงี้ยก็คือที่นี่มีข้อมูลแน่นมี case review ดีมันทุกอย่างมันมันมีการ back up อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว location ที่นี่ก็คือมันใช่อะค่ะเพราะว่าต้องการทำที่เชียงใหม่ด้วยก็หมอมาหมอพร้อม <laughs> มาหาถึงที่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคที่นี้ดีกว่าเลยค่ะแล้วหมอใจดีมากค่ะหมอน่ารักก็คือค่อนข้างที่จะให้ข้อมูลแน่นตอนที่เราคุยแล้วก็แล้วก็หมอก็จะวงว่าตรงนี้นะเราจะดูตรงนี้แล้วจะมีแผลตรงนี้ตรงนี้คือ ไม่ต้องถามหมอก็จะบอกค่ะว่า เพื่อเพื่อที่จะให้ความเข้าใจในการในสิ่งที่เราจะทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเป็นเป็นส่วนที่ทำให้เราตัดสินใจมาที่นี่หมอพร้อมคนพร้อมค่ะ